กลับมาติดตามคนค้นโลกกันครับ คุณผู้ชมครับหนึ่งในวัตถุสว่างสุดในจักรวาลกว่าดวงอาทิตย์ 200 ล้านล้านเท่า คือหลุมดำที่กลืนทุกสิ่งครับ เคลซ่าหนึ่งในวัตถุสว่างที่สุดในจักรวาล แท้จริงแล้วคือหลุมดำที่กลืนกินทุกสิ่งในอวกาศ กลายเป็นหลุมดำที่สว่างที่สุด และเติบโตเร็วสุดเท่าที่เคยมีมา และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสถิตินี้จะไม่ถูกทำลาย ในปี 2022 ยานสำรวจอวกาศไกอาขององค์การอวกาศยุโรปหรืออีซ่ากำลังทำแผนที่ตำแหน่งและการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์กว่า 2,000 ล้านดวงในทางช้างเผือก แต่แล้วนักวิทยาศาสตร์ในโครงการก็พบกับจุดสว่างไสวยิ่งกว่าสิ่งใด จนทำให้เกิดความประหลาดใจ การตรวจสอบเพิ่มเติมระบุว่าวัตถุนี้อยู่ห่างจากโลกราว 12,000 ล้านปีแสง และมีน้ำหนักระหว่าง 17,000 ล้านถึง 19,000 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ ทีมวิจัยจึงคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นดาวฤกษ์ที่ปกติมากนัก พวกเขาตั้งชื่อให้มันว่าเคลซ่า J0529-4351 เคลซ่าเป็นชื่อวัตถุที่มีความสว่างผิดปกติมาก มันอาจเป็นกระจุกดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ยักษ์ หรือกระจุกกาแล็กซี่ที่อยู่ไกลโพ้นก็ได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุที่ส่องสว่างที่สุดในจักรวาลเช่นกัน มันสว่างกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 200 ล้านเท่า ดร.คริสเตียน วูฟ นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียกล่าว เขาเชื่อว่าสถิตินี้จะไม่มีวันถูกทำลาย ที่จริงแล้วการประเมินความสว่างของสิ่งที่อยู่ไกลเป็นหมื่นล้านปีแสงนั้นยากที่จะบอกได้ชัดเจนว่ามันลักษณะอย่างไร เปรียบเทียบเช่น มันอาจเป็นหลอดไฟดวงเล็กที่อยู่ใกล้ หรือเป็นหลอดไฟดวงใหญ่ที่ไกลก็ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆจำนวนมาก เช่น มุมที่เราเห็น อวกาศที่แสงของมันเดินทางผ่านมา หรือฝุ่นที่อยู่ระหว่างทาง แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าตัวเลขความสว่างสูงสุดอาจขึ้นไปที่ 500 ล้านล้านเท่าของดวงอาทิตย์ ด้วยความลึกลับของวัตถุนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญต้องการที่จะหาคำตอบให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ การสังเกตการเพิ่มเติมด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่จากภาคพื้นดินในทะเลทรายอาตากามาได้เผยผลลัพธ์ในวารสารเนเจอร์ที่เพิ่งเผยแพร่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาว่า J0529-4351 คือหลุมดำที่กำลังกินอย่างดุร้ายราวกับพายุโหมกระหน่ำ มันดูเหมือนเซลล์พายุสนามแม่เหล็กขนาดมหึมา อุณหภูมิ 10,000 องศาเซลเซียส มีฟ้าผ่าทุกที่ และมีลมพัดเร็วมาก จนสามารถโคจรรอบโลกได้ในไม่กี่วินาที ดร.วูฟกล่าว เซลล์พายุนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 7 ปีแสง ซึ่งมากกว่าระยะทางจากระบบสุริยะของเราถึงอัลฟาเซนทอรีดาวดวงในอีกกาแล็กซี่ถัดไปถึง 50% ซึ่งระยะทางจากโลกไปอัลฟาเซนทอรีอยู่ที่ 4.367 ปีแสง หลุมดำนั้นเป็นวัตถุสุดขั้วของจักรวาล มันมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องแรงโน้มถ่วงมหาศาล จนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้ หากพ้นขอบฟ้าเหตุการณ์ลงไปแล้ว ด้วยแรงมหาศาลนี้ มันสามารถดึงเอาอะไรก็ตามที่โคจรผ่านมาใกล้ๆเข้าสู่หลุมดำ ฉีกกระชากให้กลายเป็นสสาร จากนั้นก็เหวี่ยงมวลสารไปรอบๆ ด้วยความเร็วเกือบเท่าแสง พลังอันรุนแรงนี้สามารถสร้างแรงเสียดทาน ส่งผลให้สสารร้อนขึ้น จนเปล่งแสงที่สามารถตรวจจับได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกับ M87 ภาพหลุมดำจริงหลุมแรกที่มนุษยชาติถ่ายไว้ได้ และ Sagittarius A หลุมดำใจกลางทางช้างเผือก แต่ด้วยขนาดใหญ่ยักษ์ 17,000 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ ทำให้มันดูดกลืนสสารอย่างตะกละตะกลาม ด้วยปริมาณเท่าดวงอาทิตย์หนึ่งดวงทุกวัน แม้มันจะไม่ใช่หลุมดำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ก็ถูกจัดว่าอยู่ในระดับท็อปอย่างแน่นอน ทีมวิจัยประเมินว่า J0529-4351 กำลังกินสสารอย่างรวดเร็วจนเข้าใกล้ขีดจำกัดของเอ็ดดิงตัน ซึ่งเป็นขีดบนสุดของความสว่างที่จะเป็นตัวกำหนดขนาดของมันได้ หรือพูดง่ายๆว่าทุกด้านของมันไม่ว่าจะเป็นความสว่างและขนาดต่างอยู่ในระดับสูงเกือบที่สุด ในแง่ของความส่องสว่างและอัตราการเติบโต J0529-4351 เป็นเคลซ่าที่รุนแรงที่สุดที่เคยรู้จักมา รายงานระบุ ทว่านักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นนี้ได้อย่างไร เพราะเมื่อคิดจากระยะทาง 12,000 ล้านปีแสงแล้ว นั่นหมายความว่าหลุมดำหลุมนี้เกิดขึ้นหลังบิ๊กแบงเพียง 1.5 พันล้านปีเท่านั้น บางทีอาจเพราะช่วงแรกของจักรวาลมีสสารให้กินเป็นจำนวนมาก แล้วเพิ่มขึ้นตามเวลาที่ผ่านไป ในจักรวาลวัยรุ่น ยุคที่หลุมดำนี้ก่อตัวขึ้น สสารกำลังเคลื่อนที่อย่างโกลาหล และป้อนหลุมดำที่หิวโหย ศาสตราจารย์ราเชนเว็บสเตอร์ จากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นกล่าว แต่ในปัจจุบันดาวฤกษ์กำลังเคลื่อนที่อย่างเป็นระบบระเบียบอยู่ในระยะที่ปลอดภัย และแทบจะไม่เคยดิ่งลงสู่หลุมดำเลย แต่แน่นอนว่ายังมีคำถามปลายเปิดอีกมากที่รอการค้นพบอยู่ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลอันลึกลับนี้มากขึ้น แม้ว่าความสว่างของมันจะบ่งบอกถึงการเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่การดำรงอยู่ของมันนั้นก็ยากที่จะอธิบาย รายงานระบุ เมื่อหลุมดำเริ่มต้นจากเศษที่เหลือจากการยุบตัวของดาวฤกษ์และขยายตัวเป็นระยะระยะภายในขอบเขตแอดดิงตัน แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะไปถึงมวลที่เห็นได้ชัดเจนในช่วงเวลาตั้งแต่บิ๊กแบงจนถึงยุคสังเกตการณ์ซึ่งก่อให้เกิดการค้นหาสถานการณ์ทางเลือกอื่น โดยก่อนหน้านี้ย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว พบหลุมดำที่เติบโตเร็วและสว่างที่สุด สามารถกินสสารเท่าโลกทั้งใบทุกวินาที หลุมดำเติบโตเร็วและสว่างที่สุด ทีมดาราศาสตร์นานาชาติที่นำโดยดร.คริสโตเฟอร์ ออนเคนได้เผยแพร่การค้นพบหลุมดำที่เติบโตเร็วที่สุดในช่วงอายุจักรวาล 9,000 ล้านปีที่ผ่านมา ซึ่งกลืนกินสสารเท่าโลกทั้งใบในทุกวินาที อีกทั้งยังสว่างกว่าดาราจักรทางช้างเผือกทั้งหมดถึง 7,000 เท่า พวกเขาตั้งชื่อหลุมดำนี้ว่า SMSS J11447.77-430859.3 หรือเรียกสั้นๆว่า J1144 จากการวิเคราะห์ข้อมูลสเปกโตรสโคปิก การวัดปริมาณใดๆ ที่อยู่ในรูปฟังก์ชันของทั้งความยาวคลื่นและความถี่ บ่งบอกว่ายักษ์ใหญ่นี้มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ 3,000 ล้านเท่า และใหญ่กว่าหลุมดำมวลยิ่งยวด SGRA ใจกลางทางช้างเผือกที่เพิ่งถูกถ่ายรูปเมื่อก่อนหน้านี้กว่า 500 เท่า เปรียบได้เป็นเข็มขนาดใหญ่ที่คาดไม่ถึงว่ามีอยู่และหลบอยู่ในพงหญ้า ดร.ออนเคนกล่าว นักดาราศาสตร์ได้ตามหาวัตถุชิ้นนี้มาเป็นเวลากว่า 50 ปีแล้ว พวกเขาพบแสงจางๆหลายพันดวง แต่วัตถุที่สว่างไสวอย่างน่าอัศจรรย์นี้ได้เล็ดลอดผ่านไป โดยไม่มีใครสังเกตเห็น แม้หลุมดำจะเป็นวัตถุที่ไม่ส่องแสง แต่สิ่งที่ทำให้ J1144 สว่างอย่างมาก คือแรงโน้มถ่วงอันทรงพลังที่ฉีกกระชากสสารจากดวงดาวและดาวฤกษ์ที่ผ่านไปรอบตัวมัน ให้กลายเป็นจุดรวมแสงสว่างส่งผ่านข้ามจักรวาลมายังโลก หรือที่นักดาราศาสตร์เรียกกันว่าควอซาร์ซึ่งเป็นหนึ่งในประเภทของวัตถุที่เรียกว่า Active Galactic Nuclei หรือ AGN หมายถึงพื้นที่อัดแน่นบริเวณศูนย์กลางของดาราจักร ซึ่งมีสภาพส่องสว่างสูงกว่าค่าสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าปกติ นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าสิ่งที่ส่องสว่างขนาดนั้นและยังมาจากที่ที่ไกลโพ้นต้องเกิดจากวัตถุที่ทรงพลังอย่างยิ่ง และมีเพียงอย่างเดียวในจักรวาลที่เรารู้จักคือหลุมดำมวลยิ่งยวด หลุมดำนี้เป็นสิ่งผิดปกติอย่างยิ่ง ผมไม่เชื่อว่าเราจะพบหลุมดำแบบนี้อีก รองศาสตราจารย์คริสเตียนวูฟกล่าว ขณะที่ดร.ออนเคนเสริมว่าไม่มีสิ่งใดที่สว่างเท่า J1144 แต่มันจะช่วยให้เราเข้าใจถึงภาพรวมที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เกี่ยวกับระยะการเติบโตของหลุมดำ และกลไกทางกายภาพที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการชนกันระหว่างดาราจักรขนาดมหึมาที่หายาก หรือสิ่งพิเศษเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบๆหลุมดำรวมทั้งตัวหลุมเองนี่คือเรื่องที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ